ปล่อยมีน้ำหนักถอยหลังมีน้ำหนักมีน้ำหนักที่ control มีน้ำหนักที่ control พอมีปุ๊บถอยหลังให้ต่อเนื่องอย่าเบรกมากไปจะล้มตกอย่าเบรกมากไปถ้าดีหมุนตัว หมุนวิ่งเลยโน้มตัววิ่งโน้มตัวเยอะๆมือมีน้ำหนักอยากให้ร่มช้าแรงยกเยอะดึงเพิ่ม ลองดึงเพิ่มดึงเพิ่มให้แรงยกมากขึ้นครับ ดึงเพิ่มอีก เพิ่มอีก ดึงเพิ่มอีกให้แรงยกมากขึ้นเราจะได้ไม่ต้องวิ่งเร็ว เวลาคลายคลายช้าๆน้องเวลาคลายช้า ถ้าแรงยกมากไปวิ่งไม่ออกก็คลายนิดๆเอาให้ตรงครับเอาให้ตรงอย่าให้เอียงอย่าให้เอียงแก้ให้ได้ สไลด์หากลางครับอย่าวิ่งหนีกลางอย่าวิ่งหนีกลางน้องวิ่งหนีสไลด์เข้าไปหากลาง อย่าไปวิ่งหนีกลางน้อง ดึงให้มาสไลด์หา โอเคดึงเบรกให้เท่ากันนะ1 2 3เบรกสุดเอาให้เท่ากันเอาให้เท่ากันรักษาแรงตึงของเชือกไว้ <laughs> แล้วก็ทำได้ช้าๆอย่าให้เอียงอย่าให้เอียงนานอย่าให้เอียงนานดึง เดินครับเดินช้าๆคุมแรงยกให้ต่อเนื่อง เดินช้าๆอย่าให้เอียงนะครับข้างไหนแรงยกมากกว่าดึงครับรีบแก้อย่าช้า ลองค่อยๆเดินเอาความรู้สึกให้ละเอียดมากขึ้นถ้าแรงยกหายต้องดึงเพิ่ม แต่เอาให้ตรงครับตอนนี้เราเจอลมแปรปรวนแล้วแก้ให้เร็ว ดึงไม่มาสไลด์ช่วย เยี่ยม ถ้าวิ่งไม่ออกคลายนิดๆโน้มตัวออกไปเยอะๆเนี่ย take off ร่มร่อนแล้วน้องนี่คือการ take off ร่มร่อน ลองสร้าง speed ทำไงสร้าง speed ก็คือคลาย control ออก แล้วร่มพุ่งวิ่งออกจากภูเขาปุ๊บดึงนิดนึง ให้ร่มช้าลง ร่มช้าทำให้ร่มช้าทำให้ร่มช้า ร่มช้าคือดึงเปิดมุมเท้ามากขึ้นอย่าให้เอียงนะอย่าให้เอียงแก้ให้เร็วอย่าให้ร่มเอียง ให้แรงยกปีกสองข้างเท่ากันถ้าวิ่งไม่ออกก็คลายนิดๆได้ ลองสร้าง speed ความเร็วเพิ่มความเร็วคลายวิ่ง ดึง ถูกต้อง หมุนกลับมา reverse หมุนถอยหลังต่อเนื่อง เอาร่มช้าลง ร่มช้าลงถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังถอยหลังสไลด์หากลางสไลด์เข้าหากลาง ไม่เป็นไรพอเยี่ยมโอ้โห ดึงเบรกข้างไหนมีแรงยกดึงเท่านั้นน้องจะดึงเบรกเอา ถ้าจะให้เอาร่มลงเดินเข้าไปหาเชือกหย่อน ถูกต้อง อย่าข้ามเชือกครับออก